ท่านกำลังฟังพอดแคสต์เสียงเพรียกภายในและการเดินทาง พลังเสียงความห่วงใยจากศิลปินศิลปาธรเพื่อการเยียวยาจิตใจในยามวิกฤตโควิด -19 โดย 5 ศิลปินศิลปาธรสาขาวรรณศิลป์ ไพวรินทร์ขาวงาม อรสมสุทธิสาคร เรวัตพันพิพัฒน์ อุเทนมหามิตร วีรศักดิ์จันทร์ส่งแสง สนับสนุนการจัดทำโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม และสถานีวิทยุศึกษา อุเทนมหามิตร ศิลปินศิลปาธรสาขาวรรณศิลป์ ปีพุทธศักราช 2563 กวีหนุ่มจากภาคเหนือ ครุ่นคิดต่อเนื่อง จากปัจเจกสู่ภาพรวม เชื่อมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับผู้คนร่วมสมัย ยามเผชิญกับวิกฤตโควิดร่วมกัน ด้วยบทกวีไร้สัมผัส ส่งมอบวันเวลา สิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านไป เราต่างเคยได้ยินเช่นนี้ ใช่ อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ในความจริง รายละเอียดตอนที่มันผ่านไปนั้น มันได้เอาอะไรไปด้วย ใช่ชีวิตคนที่เรารักไหม ใช่ช่วงเวลาแห่งความสุขไหม ความฝันใช่ไหม เหมือนว่าตอนนี้เราหายใจโรยแรงอยู่ตรงกลางเส้นแบ่งระหว่างโลกที่คงอยู่ และจากไป เช้าวันใหม่ แสงแดดและเมฆคละฝน ถักทอรุ้งกินน้ำ เราเองก็กำลังดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอน จำได้ว่าเราเคยทำแก้วน้ำตกแตก แต่หลังจากนั้นก็ไม่อีกเลย อาหารเช้าถูกปรุงอย่างง่ายๆ สุกใหม่พร้อมทาน ใช่ ตอนนี้เราลงมือทำอะไรๆด้วยตัวเองมากขึ้น หนึ่งวันเป็นของเรา ใช่ เป็นของเรามากขึ้นอีกหนึ่งวัน สิ่งที่ทำอยู่เชื่อมโยงหลายๆอย่าง แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยเข้าใจมากนัก ริมหน้าต่าง หย่อมแสงแต่งแต้มพุ่มแดด ดอกไม้ ผึ้ง นก หนอนผีเสื้อ และฝนซา เราพึ่งปฏิสัมพันธ์ พิงอาศัยการเว้นระยะห่าง ลมแผ่วพาวพัดผ่านความใกล้ชิดเมื่อครั้งก่อน ขณะถอดรหัสความอดทนที่มีค่ามากที่สุด หนึ่งวันในวันนี้ช่างยาวนานกว่าหนึ่งวันที่เคยคุ้น สิ่งที่ผ่านเข้ามาอยู่กับเราสักพัก แล้วมันก็ผ่านไป ในความเป็นจริง รายละเอียดตอนที่มันผ่านไปนั้น มันได้ส่งมอบความตาย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ส่งมอบความไม่รู้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ส่งมอบความประมาท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสติ ส่งมอบวันหนึ่ง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในเช้าวันใหม่ ส่งมอบแก้วน้ำอีกใบหนึ่ง ผ่านลมหายใจที่คงอยู่อย่างตระหนักรู้ ขณะเดียวกัน เราต่างส่งมอบหัวใจแห่งความหวัง เชื่อมต่อกันและกัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ใช่ เหมือนที่ร่างกายต้องการน้ำ
โดยภาพรวมผมว่าผลกระทบที่ทุกคนจะเจอน่าจะไม่ต่างกันมากนะฮะ อย่างเช่นผ่านบทสนทนานะฮะการถามพูดคุยสบายดีไหมตอนนี้เราจะได้ยินคำถามที่ว่าฉีดหรือยัง อย่างครั้งที่ผ่านมาที่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งนะฮะพ่อค้าก็ถามว่าฉีดหรือยังก็รู้จักกันประมาณหนึ่งนะผมว่ามันเป็นไดอะล็อกที่ปั่นๆอยู่นะครับผมก็ตอบไปว่าตัวไหนพ่อค้าก็ตอบว่าก็ตัวเองนั่นแหละฉีดหรือยังผมก็ถามว่าชนิดไหนพ่อค้าก็ตอบกลับมาก็ชนิดที่เขาฉีดกันแล้วผมก็ถามต่ออีกว่าแล้วสูตรไหนครับสูตร2+1หรือเปล่าผมว่ามันเป็นไดอะล็อกที่ป่วนๆดีครับช่วงนี้การพูดคุยจะคุยกันเรื่องวัคซีนนะครับมากกว่าผมว่าผลกระทบมันอยู่ในบทพูดนะอย่างที่ผมบอกในไดอะล็อกในการทักทายนะครับไม่ได้ถามว่าประโยคที่ว่าสบายดีไหมไม่ได้ถามว่าโอ้อ้วนขึ้นนะอย่างนะผมถามมักจะถามว่าผมอ้วนขึ้นหรือผอมลงอะไรอย่างเงี้ยจะกลายเป็นเรื่องถามว่าฉีดหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคำว่าวิกฤตหรือผลกระทบผมมองในสเกลตรงนี้มากกว่านะแล้วภาพกว้างๆจะเป็นงานเลื่อนเมืองเงียบเหงาชีพจรก็ช้าลงนะฮะซึ่งตรงนี้ที่ผมบอกว่าน่าจะคล้ายๆกันโดยรวมๆในความเป็นจริงที่ บรรยากาศค่อนข้างหดหู่นะฮะแต่วิถีชีวิตด้วยความเป็น จริงอยู่บ้านนอกอะฮะ อยู่ฝั่งชนบท คือพะเยาจะมีกวานพะเยากั้นนะครับอยู่ตรงกลางนะแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็ฝั่งในเมืองผมก็อยู่ฝั่งชนบท ก็อยู่ติดกับเทือกเขาผีปันน้ำนะก็ช่วงนี้หน้าฝนก็ไม่ได้หมายความว่า ก็วิถีชีวิตก็ยังใช่ไปหาหน่อไม้ไปเก็บเห็ดยังเป็นอะไรที่สมดุลอยู่นะฮะแต่ความรู้สึกหวาดหวั่นนะฮะมันบรรยากาศตรงนี้มากกว่าใช่แล้วก็การรักษาระยะห่างที่เราคำนึงที่ ผมกับญาติๆกับคนชาวบ้านก็พูดถึงนะ รวมๆก็เป็นมันผ่านบทสนทนาที่คุยกันแล้วก็จะ เป็นเรื่องโควิดนี่แหละฮะภาพที่เห็นโดยเฉพาะผ่านข่าวนะฮะสะเทือนใจแล้วคือจะคิดต่อว่าเดี๋ยวในมุมที่อยากช่วยเหลือก็อาจจะ เป็นเรื่องการบริจาคช่วยเหลือกลุ่มอาสาสมัครนะฮะจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าในส่วนของผมนะ ใช่ฮะมันสะเทือนใจแล้วก็จะคิดต่อว่าจะช่วยยังไงอะสมองมันจะคิดต่อมา <laughs> ประมาณนี้ฮะก็เตือนตัวเองครับไม่ได้จะจมอยู่กับภาพสะเทือนใจมากฮะ มันถ้าดูข่าวมันก็มีแทบจะวันต่อวันนะภาพเหล่านั้นก็ถอยๆออกมาแล้วอยู่ในมุมที่จะไปช่วยในส่วนไหนน่าจะเป็นการบริจาคเงินช่วยเหลือมากกว่าที่จะ ไปเป็นอาสาสมัคร ในชุมชนนี้เรื่องการแบ่งปันน่าจะเป็นพวก ชัดๆเลยที่น่าจะเป็นพืชผักแล้วก็พวกสมุนไพรครับผมว่าที่แถวที่บ้านผมทั้งแม่ทั้งน้ากระตือรือร้นกันที่จะแบ่งปัน <laughs> พวกพืชผักพวกสมุนไพรพวกนี้ตอนนี้ก็อย่างเช่นน้ำขิงนะฮะเราต้มมาแล้วก็มาแบ่งกันแล้วก็ล่าสุดผมไปเที่ยวหาเพื่อนในเมืองแล้วเพื่อนก็ทำงานออกแบบสติกเกอร์นะฮะช่วงนี้เขาก็รับออกแบบสติกเกอร์ที่เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรหลายเจ้าเลยครับ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดนะคือภาพรวมผมไม่ได้ออกไป survey อะไรมากมายความรู้สึกสะเทือนใจเอาบอกตรงๆคือผมมี 11 12 ความรู้สึก <laughs> พวกนี้ที่มันปนเปกันมากๆในแง่ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะใช่มันรวมถึงการจัดการของคนที่อยู่ในของคนที่ทำงานในส่วนหน้าที่ตรงนี้ฮะที่ระหว่างให้มันดีขึ้นแต่มันกลับ ไม่เป็นอย่างนั้นนะ แล้วมีความแต่ทั้งหมดความรู้สึกแย่ๆทั้งหมดก็พยายามมีสติแล้วก็ ผมว่าน่าจะเป็นการไม่ใช่น่าจะเป็นอ่ะมันเป็นอยู่แล้วฮะใน พื้นที่ใน แวดล้อมของผมนะก็คือการส่งมอบ หรือแลก อย่างเช่นแลกเครื่องดื่มสมุนไพร แลกเปลี่ยน ของกินกันนะฮะเพราะตอนนี้เราไม่ได้ไปตลาดหรือแบบ พบปะกันมากนะฮะ เราแลกเปลี่ยนของกินบาง กันแล้วก็ในแบบที่เก็บไว้ในตู้เย็นได้นานๆนะ แล้วก็พืชผักโดยตัววิถีของที่นี่เองจริงๆถ้าไม่มีโควิดตรงนี้เราก็หยิบยื่นให้กันอยู่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้คือตัววัตถุดิบมันมากขึ้นอย่างที่ผมบอกคือเครื่องดื่มสมุนไพรต่างๆนะโดยเฉพาะน้ำขิงที่หมู่บ้านผมยังไม่มีผู้ป่วยนะเรายังไปมาหาสู่กันประมาณหนึ่งนะผมก็ยังไปบ้านน้าไป มาเที่ยวหาเพื่อนที่ในเมืองส่วนหนึ่งมันมีอะไรให้ต้องทำร่วมกัน สิ่งที่ทางฝั่งที่ผมทำคือการแปรรูปอาหารนะถ้ามากหน่อยคือถ้าฝั่งในเมืองที่มานั่งคุยกับเพื่อนเขาพูดถึงการแปรรูปวิถีชีวิตเลยนะเพราะเพื่อนที่อยู่ในเมืองนี้เขาปลูกผักนะผักสวนครัวเขามีพื้นที่เล็กมีกระถางเล็กเขาก็ปลูกหน้าบ้านนี่แหละเขาบอกว่าเมื่อก่อนเขาไม่ได้จะปลูกนะเขาโฟกัสกับงานออกแบบงานสติกเกอร์ติดตั้งป้ายอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ขายของนะฮะตอนนี้เขาก็มีเวลาเยอะแล้วก็กลับมาคิดว่าจะผลิตพวกของกินของใช้พวกนี้ขึ้นมาเองแล้วก็ลดช่วงเวลาการที่จะต้องออกไปตลาดนะตรงนี้มีเพื่อนทั้งเพื่อนทั้งน้าทั้งที่บ้านผมก็มีทำกับข้าวได้เมนูใหม่ๆได้การแปรรูปอาหารอย่างที่บอกอะฮะ ผมว่าก็คุยกันก็สนุกดีนะ แต่ผมไม่ค่อยได้นำในส่วนงานศิลปะมาเยียวยาอะไรเท่าไหร่นะฮะส่วนตัวผม ค่อนข้างทำงานตรงนี้ค่อนข้างโดดเดี่ยวกับงานอยู่นะฮะ แต่เรื่องการปลูกผักการทำกับข้าวการ แลกแบ่งปันเครื่องดื่มแบ่งปันของกินเรื่องปากท้องนะฮะตรงนี้ชัดนะ ในวิกฤตโควิดในภาพเหตุการณ์สูญเสียนะฮะข่าวคราวที่เราเจอผมมองในความเป็นจริงที่ในชีวิต ในช่วงชีวิตนะฮะ ผมมองว่ามันเต็มไปด้วยบทเรียนจำนวนมากนะฮะโอเคตอนนี้บทเรียน ที่เป็นหัวข้อใหญ่ มากๆก็คือเรื่องโควิดนะฮะผมได้กลับมาคิดเรื่อง สิ่งที่เข้ามาและสิ่งที่ออกไปสิ่งที่ผ่านเข้ามา แล้วมันก็จะผ่านไปมันมีคำพูดที่เราเคยได้ยิน ตรงนี้มานะฮะ วิกฤตครั้งนี้ผม เอาคำพูดตรงนี้ มาคิดทบทวนนะมาถอดบทเรียนมาเรียกว่ามาถอดประโยคเลยค่ะถอดประโยคตัวนี้ฮะสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วมันจะผ่านไปมันดูเป็นคำพูดที่เรียบง่ายและดูจะเป็นสิ่งที่เราใช่มันยังมีความหวังอยู่นะ มีกำลังใจที่จะรอให้มันผ่านไปแต่ในรายละเอียดที่ผมคิดกับมันตรงจุดนี้นะฮะผมว่าสิ่ง ที่ผ่านเข้ามาแล้วสิ่งที่เราเผชิญอยู่แล้วก็รับมือกับมันใช่ตรงนี้เราตระหนักแทบจะ ทุกนาทีตรงนี้ต่างหากที่ผม เห็นรายละเอียดว่า ตอนที่มันผ่านไปจะผ่านไปหรือผ่านไปเนี่ย มันได้เอาอะไรไปด้วยฮะที่รับรู้คือเช่นเอาชีวิตใครบางคนคนที่เรารู้จักคนที่เรารักไปด้วยตรงเนี้ยตรงสิ่งที่คำว่าแล้วมันจะผ่านไปเนี่ยมันรายละเอียดตรงนี้มันชัดมากนะ ผ่านไปในแบบที่เอาคนที่เรารักไปด้วยหรือบางครั้งเอาสิ่งที่มีค่ากับเราจริงๆมันรวมถึงความสัมพันธ์รวมถึงหลายๆเรื่องหลายๆวิกฤตหลายๆปัญหาเลยนะฮะแต่ในตอนนี้ก็ อาจจะเป็นโควิดนะฮะ ตรงนี้มันมาพร้อมกับความเจ็บปวด ความสะเทือนใจหลายๆอย่างนะบางเรื่องอะตอนที่มันผ่านไปอะมันเอาสิ่งแย่ๆไปด้วยโอเคเราก็ฟื้นตัวแต่ตอนนี้ ขณะที่ถอดบทเรียนไปด้วยแล้วก็แบบรับมือกับมันไปด้วย และขณะที่เรื่องราวตรงนี้ถ้าเป็นเส้นเรื่องชีวิตของใครสักคนผมว่า มันยังไม่ใช่ตอนจบหรือยังไม่ใช่ตอนที่ใกล้จะจบอะของเรื่องนี้นะคิดว่านะ บทเรียนกับการเตรียมใจ ผมค่อนข้างคิดแล้วก็รู้สึกกับมันเยอะตรงจุดนี้นะมันขมวดหลายๆเรื่อง ในชีวิตผมเลยนะ จริงๆตอนนี้ก็มีคำว่าไม่รู้ <laughs> มาก เต็มไปหมดนะฮะในหัว แทบจะนับวันต่อวันนะ กับ การใช้ชีวิตกับบทเรียนที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้นะแต่โอกาสในการเรียนรู้ ในใจจริงๆก็อยากให้ มันคลี่คลายกว่านี้เยอะๆเลยนะฮะ มากๆเลย บทเรียนหรือการถอดบทเรียนตรงนี้ผม น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะ ตอนนี้ผมเหมือนจะตอบในฐานะคนที่ยังอยู่ กับบทเรียนนะก็ยังทำข้อสอบอยู่ถ้าเป็นนักเรียน ถ้าข้อสอบมี10ข้อผมว่ายัง ไม่รู้ดิยังไม่รู้ข้อไหนแต่ไม่ใช่ข้อที่8ข้อที่9นะฮะกลับมาหาอะไรที่เป็นพื้นๆนะพื้นฐานของชีวิตที่มันเป็นสเกลที่เล็กลงนะฮะแล้วก็ลงมือทำมันจริงๆนะฮะตรงนี้ที่จะบอกจริงๆคือลงมือทำ อะไรที่เป็นสเกลเล็กๆหลังจากที่งานประจำหรืองานชิ้นใหญ่ๆที่เราพลาดหรือโดนยกเลิกอะฮะตรงนี้มันหล่อเลี้ยงแบบไม่น่าเชื่อในแบบที่ค่อยๆเติบโตในแบบที่พอมองออกไปกว้างๆแล้ว เต็มไปด้วยคำว่าไม่รู้อะฮะมากมายมันรวมอยู่ในความรู้สึกที่จะประคับประคองกันไปอะฮะใน พื้นที่เล็กๆรวมถึงกับช่วงเวลาที่ตอนนี้กลายเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะไม่ได้มองระยะยาวในแบบที่ช่วงเวลาสั้นๆหมายถึงช่วงเวลาที่จะได้ เซฟตัวเองด้วยนะฮะใช่มันเต็มไปด้วยการรอคอยทุกคนนะใน ในทุกคน บางคนในการรอคอยก็มีสิ่งที่บีบคั้นเขาตามมาอีกนะฮะ บางคนผมโชคดีหน่อยที่ไม่ได้มีอะไรมาบีบคั้นหรือกดดันมาก ผมคิดต่อนะบางที หลังจากเหตุการณ์วิกฤตตรงนี้ไปอะฮะ ถ้าเราไม่ลืมหรือไม่ทิ้งไปซะก่อนนะผมว่าทั้ง การสร้างพื้นที่เล็กๆการ ทำวิถีทางอะแปรรูปอาหารหรือสร้างผลผลิตในพื้นที่เล็กๆนะฮะผมว่า ค่อนข้างกลับมาพึ่งพิงธรรมชาตินะฮะ แค่คิดว่าจะไม่หายไปไหนฮะ หลังจากนี้ ผมคิดว่าจะเป็นพื้นที่ที่เกิดขึ้นใหม่ฮะพื้นที่เล็กๆตรงดาดฟ้าตรงหน้าบ้านตรงระเบียงบ้าน ก่อนหน้านี้ผมให้ความสำคัญกับการหาพื้นที่ตรงนี้นะพอดีที่บ้านเป็นบ้านนอก ก็เลย มีพื้นที่ไปขึ้นแปลงปลูกผัก มันก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ของใครนะฮะเป็นคล้ายๆ ทางเข้าป่าที่คนไปหาของป่านะฮะ มันก็ไปใช้พื้นที่ตรงนั้น ถ้ายังเดินทางอยู่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงนับก้าวนะฮะผมมองอย่างนั้นนะไม่ใช่ภาพเส้นชัยที่จะมาหล่อเลี้ยงฮะเป็นรายละเอียดของช่วงก้าวมากกว่าและแรงผลักของก้าวผมปล่อยให้เป็นกลไกของร่างกายฮะโดยตัวธรรมชาติเองมันไม่ได้จะอยู่เพื่อทำลายตัวเองนะมันอยู่ที่จะผลักตัวเองไปทีละก้าวทีละก้าว บางคนที่ผ่านมาอาจจะก้าวแบบกระโดดแล้ว enjoy กับมันตอนนี้ ก็เป็นก้าวช่วงก้าวดีกว่าฮะ อาจจะไม่ได้กระโดดคล่องตัวเหมือนก่อนซึ่งน่าจะเข้าใจด้วยตัวเองอยู่แล้วโฟกัสกับช่วงก้าวตรงเนี้ยมันเป็นพลังงานบวกอันหนึ่งนะฮะไม่รู้สังเกตไหมคือผมคิดว่าด้วยตัวมันเองมันต่อยอดด้วยตัวมันเอง ต่อยอดในแบบ ไม่ใช่แบบ พลุเฉลิมฉลองนะฮะ เป็นก้าวแล้วมีฝุ่นฟุ้งเล็กๆมากกว่าฮะ แล้วมันก็เป็นกลิ่น ดินกลิ่นฝุ่นที่เราสูดแล้วรู้สึกเป็นธรรมชาตินะ นี่ในมุมในสเกลเล็กๆนะฮะ เรื่องสมดุลอีกนะฮะพออยู่กับช่วงก้าวเล็กๆมองแต่ละก้าวฮะอย่างที่ผมบอกอะว่าภาพของเส้นชัยมันไม่รู้จริงๆบางครั้งอะสมดุลกับช่วงก้าวฮะมันไม่ใช่ก้าวที่โอเคประมาณ1ช่วงก้าวสม่ำเสมอมันตอนนี้ความสมดุลมันไม่ใช่อยู่ที่ความสม่ำเสมอ มันอยู่ที่แรงผลักของแต่ละก้าวฮะ ตรงนั้นมากกว่า ความสม่ำเสมอ ความที่มันคิดว่ามันจะ perfect เหมือนเดิม น้ำหนักของก้าว รายละเอียดที่มันดูจะตอนนี้ดูเหมือน มันจะอยู่ในแบบมันมินิมอลมากขึ้นนะวันนั้นคุยกับเพื่อนแต่ไม่ได้จะขยายความตรงนี้เราคุยกันแล้วเราก็ สนุกสนาน แล้วก็มอง ยิ่งมองสเกลเล็กๆยิ่งคุยกันสนุกอะฮะ ถอยมาอีกทีกับความรู้สึกกังวลใจอะสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่นะ กำลังใจหรือพลังบวกอะตอนนี้จังหวะชีวิตของผมอยู่ในช่วงการลงมือทำอะฮะผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าผมผลักตัวเองไปข้างหน้า ใน พลังงานตรงนี้ไหม แต่ตอนนี้ที่รู้คือผมตื่นขึ้นมาแล้ว ลงมือทำสิ่งที่ยังค้างไว้ฮะ ทำแบบไม่ได้ตั้งคำถาม กับมันมากฮะเพราะว่า ตอนที่ลงมือทำแล้วก็เสร็จสิ้นเป็นชิ้นงาน แต่ละชิ้นไปอะฮะ มันก็ค่อยๆ ประกอบขึ้นเป็นคำตอบแล้ว ก็ส่วนในการนำเสนอหรือผลลัพธ์มันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินนะมันเป็นแค่ตัวแปรหนึ่งของคำตอบนะอันนี้รวมถึงการใช้ชีวิตนะฮะ ผมเลยไม่ได้มองตรงๆคือผมไม่ได้มองหาพลังบวก มากสักเท่าไหร่นะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่า ตอนนี้ เรา อะ ก็พยายาม อย่าคิดลบอย่าไปเติมพลังงานลบให้กับตัวเองคืออย่ามาทับถมตัวเองมากอะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีพลังงานบวกเท่าไหร่แล้วแค่ว่าเราไม่คิดลบกับตัวเอง กับหลายๆสถานการณ์หลายๆเรื่องข่าวสารที่เรารับมาใช่มันบั่นทอนอยู่แล้ว แต่เราขับเคลื่อนทั้งตัวเราทั้งงานของเราในแต่ละวันในแต่ละกระบวนการของงานนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเหนื่อยนะฮะยิ่งช่วงนี้ผมว่าเกือบทุกคนนะที่ต้องทำมันด้วยตัวเองนะแล้วก็ไม่ได้มานั่งล้อมวงเป็นกลุ่มนะแค่จะบอกว่ากำลังใจตรงนี้ผมมองว่าถ้าเราไม่มีแรงที่จะมองหาพลังงานบวกนะก็แค่ว่าอย่าไปคิดลบกับตัวเองมากเลย ในช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะฮะบางที เห็นว่ามีรุ้งกินน้ำให้เห็นมากบ่อยเลยนะฮะ ตรงนี้ ผมบางทีเราอาจจะไม่ต้องก้มมอง ปัญหาหรืออะไรมากมายเราอาจจะเงยมองสิ่งที่ไกลออกไปฮะ อย่างน้อยก็มีรุ้งก็ยังทอสาย ในเมฆที่ทั้งสีเทาทึบทั้งดำ
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้นคือพอดแคสต์ เสียงเพรียกภายในและการเดินทาง พลังเสียงความห่วงใยจากศิลปินศิลปาธรเพื่อการเยียวยาจิตใจในยามวิกฤตโควิด -19 โดย 5 ศิลปินศิลปาธรสาขาวรรณศิลป์ ไพวรินทร์ขาวงาม อรสมสุทธิสาคร เรวัตพันพิพัฒน์ อุเทนมหามิตร วีรศักดิ์จันทร์ส่งแสง ผู้ดำเนินรายการโกมุตคงเทพ ผู้ควบคุมรายการนฤเบศสมฤทธิ์ ผู้ควบคุมการผลิตสันติธนลาภอนันต์ ออกแบบศิลป์สกลนัทเจริญวราวุธและธนิการทวนเงิน สนับสนุนการจัดทำโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม และสถานีวิทยุศึกษา